แต่งตัวมาไม่รู้ว่า
เขาเป็นพิธีกร
แต่งตัวไม่รู้วันนี้วันอังคารเลย
เออ
อ่ะ
เป็นนะอ่ะ
เริ่มเลย
พี่คิดอย่าง
ฮะ
เรื่องเรา
ครับ
เออมี
ชื่อเรื่องว่าอะไร
Oksan Love Thailand ครับ
อ่า อืม
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างกับกับอ่ะ
ก็เป็นซีรีส์รีเมคจากเอ่อของญี่ปุ่น ซึ่ง original ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จมากอะไรเงี้ยแล้วก็ทำหลายเวอร์ชันแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทางเอิร์ธเองก็เคยได้ไปเป็นรับเชิญมาแล้วด้วย
รับเชิญ ครับผม
แล้วก็ได้มาเล่นอีกครั้งหนึ่งใน
อืม
เวอร์ชันไทยแบบว่ารูปแบบว่ารูปแบบเต็มๆ
รีเมค ใช่
พอเป็นเวอร์ชันไทยมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรให้ก็เข้ากับคนไทยบ้างไหมฮะหรือยังไง
ครับ
อืมจริง
จริงๆก็คล้ายคลึงเดิมนะเส้นเส้นเรื่องเดิมแต่ว่าอาจจะมีปรับของผมนิดนึงคือในเรื่องตัวพงเดชเนี่ยที่ที่ที่เป็นเอ่อหัวหน้านะครับผมมีภรรยา แต่ว่าพอปรับปรับมาเป็นในเวอร์ชันไทยเนี่ยเราเป็นพ่อม่ายแล้วก็มีลูกสาวที่น่ารัก
อืม
คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เลยมันเหมือนกับแบบลูกคอยดูแลพ่อมากกว่าพ่อคอยดูแลลูก <laughs> ใช่
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
น่ารัก
อ่ะแสดงว่ามันคือเรื่องของเอิร์ธมิกอันที่แล้วป่ะที่มีแต่โปสเตอร์อ่ะ
น่ารัก
ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่
ที่มันมืดๆไอ้ที่มีเงาๆแค่นั้นใช่ป่ะ
ใช่ใช่แต่อันนี้มี
ใช่ครับ
อื
teaser แล้วมี
ม
อ่ะ
pilot แล้ว
ใช
โอ้พูดเต็มเลยเอ
เรียบร้อ่ย เ
เออ
<laughs>
อ
ออ
ก็นิดนึงอะนะ
เออ
เพราะว่านักแสดงทุกคนคือทุ่มสุดตัวจริง ๆ
อืม
ทั้งเอ่อทีมงานด้วยบอกเลยทุกคนต้องชอบแน่นอนครับ
อืมจริงๆพอมันมารีเมคมามันจะต้องเหมือนต้นฉบับมากแค่ไหนเขา
ครับ
<laughs> อืม
fix มามา
ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของแต่ละเวอร์ชัน
อ่า
ใช่
ซึ่งเวอร์ชันญี่ปุ่นก็จะมีเสน่ห์ของเขาเวอร์ชันไทยก็จะมีเสน่ห์ของเราเอง
ใช่ อืมใช่ใช่
ใช่
อะไรเงี้ย
ในในในฐานะที่เราเล่นรีเมคหลายเรื่องอยู่เนาะของ
อ่า
อ๋อ
เกาหลีของอะไรเงี้ยคือมันก็เคยมี case study เหมือนกันว่าพอมันเป็นแบบว่า shot by shot เลยที่เป็นแบบเกาหลี
อืม
shot by shot บางครั้งพอมาเป็นคนไทยที่ดูถึงแม้คนไทยคนเดียวกันเนี่ยที่ดูเวอร์ชันแล้วชื่นชอบของเกาหลีพอมาเป็นคนไทยเล่นแล้วมาเป็นเวอร์ชันคนไทยดูมันจะไม่ได้อินไปเหมือนกับที่อินกับเกาหลีเขาเพราะฉะนั้น
อืม
มันจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ามากับให้คนไทยดูคนไทยแสดงให้
อืม
อืม
คนไทยดูดูดูศิลปะคนไทยเอ่อศิลปะการแสดงของคนไทยในเรื่องราวที่ใกล้ตัวเขาที่สุด เพราะเนี่ยพอเรามันดึงมาที่เมืองไทย เรื่องราวมันควรจะยิ่ง touch หรือว่าใกล้ตัวเขามากกว่าที่เราไปดูเกาหลีอีก เพราะว่าอันนั้นคือเขาจะมีวัฒนวัฒนธรรมแบบหนึ่งแต่เราก็จะมีวัฒนธรรมแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมบทก็ต้องทำงานกันค่อนข้างหนักพอสมควรใช่ครับใช่
เอิร์ธมิกร่วมงานกับพี่ชาคริตเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยตื่นเต้น
กดดันไหม
เออ
อืม
โหสุดสุด
ตื่นเต้น
หน้าเราเก่งมากเลยนะมิก
โอ้
แต่เมื่อกี้บนเวทีพูดเลย
ซีนแรกเข้ากันคือผมหัวจุ่มพี่ชาคริตคุณ
<laughs>
อ่า
ใช่
หัวจุกหัวหัว
คิดดูแล้วผมจะรู้สึกยังไง
ไม่แต่เป็นแม่เหล็กนะมันไปกันเองนะพอมันพอ
อ่ะยังไง
เออใช่
มันงัดกันแล้วมันซีนมันพาไปเพราะด้วย
อ่ะคือยังไงยังไง
ยังไงอะคะยังไงอะคะ
ความที่ ใช่เรารู้สึกได้
มัน
ยังไงยังไงอะคะยังไงอะ
ว่า เออ
มันอ่าเป็นซีนที่แบบเถียงเพื่อที่จะแย่งพี่เอิร์ธ
จะแย่งใช่
เออแล้วแบบมันใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันไปหัวจุ่มกันเฉยเลยแต่แต่
มันต้องถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องหัวจุ่มถูก
อืม
ใช
ไหม
ใช่ใช่
่ ก็คือสนุกดีมากแล้วก็แบบ
คือต้องต้องเขาเรียกว่าต้องเอาหัวขวิดกันตลอดเวลาแหละเรื่องนี้ใช่ต้องไม่ขวิดก็จูบกัน
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
ใช่จูบกันตลอดเวลาเหม่งกันตลอดเวลา
จริงๆเอิร์ธเอิร์ธมีความกังวลไหม เอ้ยไม่มิกมีความกังวลมาต้องเข้ากับพี่ชาคริตแล้วต้องจ้องหน้ากันหรือว่าต้อง
อืม <laughs>
กังวลครับ เพราะว่าพี่ชาคริตไง <laughs> เขาคือพี่ชาคริตเขาคือนักแสดงรุ่นแบบ
โอ้ไม่ครับ ไม่แต่กลายเป็นผมมา relax มากเข้ากับน้องแล้วเหมือนเหมือนเราช่วยกันพากันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็ตัวเอิร์ธเองที่แบบว่าเป็นแบบว่าเป็น
ใช่ฮะ
innocent อยู่ข้างหลังแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยซีนซีนมันน่ารักมันมีความน่ารักมากคือภายใต้ความน่ารักมันคือ character ทุกตัวผมรู้สึกว่ามันมีความจริงใจ มันมีความจริงใจแล้วก็ซื่อตรงกับแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวตัวเองกับความรู้สึกมันเลยออกมามีความน่ารักแล้วมันอบอุ่นเนาะ
อืม ใช่ครับ
เวลาเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่มิกคือการที่จะต้องเถียงวิชาคิดอะเออ
<laughs>
มันมีเก่งไหมหรือว่ามันมีเพราะว่าพูดเร็วมากกว่าเดิมหรือว่ามันต้องลด speed ลง
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าแต่แต่ตอนซีเข้าฉากแรกเลยแบบพูดผิด <laughs> มันเหมือนแบบเออเราตั้งใจเกินไปแต่ว่าแบบพอพี่ชาคริตแบบส่งมาคือรู้เลยแบบว่าเออรุ่นใหญ่เขาทำกันอย่างนี้แล้วมันทำให้เราแบบเออ
เออ
feel ไปกับเขาแล้วก็เหมือนแบบอย่างที่พี่ชาคริตบอกว่ามันมีความอบอุ่นแล้วมันทำให้แบบเออการแสดงมัน flow มากแล้วก็ขอบคุณจริงๆครับมัน
โอ้โหยินดีมากยินดีมากขอบคุณเหมือนกันขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณเหมือนกันครับ
จริงๆมันมันดีมากๆสำหรับผมอะไรเงี้ยสำหรับการที่เราเป็นนักแสดงรุ่นใหม่แล้วแบบไม่อาจจะแบบ เออเรายังต้องเรียนรู้อีกเยอะแล้วก็ต้องการ
อืม
ได้อะไรจากพี่คิดบ้างพี่คิดนี่คือแบบ
ได้มาทำงานด้วยกัน
เขาปล่อยพลังมาเขาพูดทีเดียวจบ
เออ
จริง
เออ
พี่คิดเขา improvise เก่งมากแล้วท่าทางเขาแบบ เออแบบเออเออเราก็ต้องไปกับเขาอะไรเงี้ยมันทำให้
เออ
คือจริงๆก็เก็บกดมาหลายเรื่องแล้วไง
แบบ <laughs> ใช่
ไอ้ ไอ้สามสี่เรื่องที่ผ่านมานี่คือแบบโอ้
เครียดใช่ไหมฮะ
ไม่ไหวแล้วกระดูกกระเดี่ยวจะพัง
แต่ผมรู้สึกว่า
แล้วพอมาเรื่องนี้แบบรู้สึกโอ้ได้ปลดปล่อยแบบสบายมากแบบว่าได้
แต่ผมรู้สึกว่าอ่าการ improvise ของพี่คริสเนี่ยมันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันสดใหม่
ใช่ใช่ ใช
โอ้ขอบ่คุณมากขอบคุณครับ
จริงแบบเดี๋ยวเราต้องเรียนรู้กับพี่ชาคริตอีกเยอะ
แล้ว
ไป
เลย
เออ
เราตาม
ด้วยกันไป
ใช่
เขาทันไหมเวลาเขา
ด้วยกัน
improvise มาเราตามทันไหม
ไป
บางทีก็ไม่ทัน
อ่ะ
ช่วง cut แรกๆอะอะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบอ๋อโอเคเราเราเริ่มจับจังหวะพี่ชาคริ
เออ
เดี๋ยววันที่ไปถ่ายวันแรกอยู่ดีมีฉากเต้นด้วยผมเต้นเลยเหรอแต่ว่า
ตถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่น่ารักมาก
เราเราก็โดนเซอร์ไพรส์เหมือนกันเขาก็คงน่าจะมีอะไรสนุกสนุกน่ารักน่ารักให้ทำ
อ่า
ครับใช่ครับ
เยอะมากใช่
อย่างพี่กิ๊กมาร่วมกับ จี เอ็ม ที วี เราก็เจอสองคนนี้เรารู้สึกเราเด็กลงไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าสดใสขึ้นไหม
ครับ คือผมมานั่งแล้วนั่งดูคือความสดใสของ energy ในกองผมแบบว่า อืม
คิดถึงเราตอนไหน
สัจธรรมเนาะ
<laughs> ยังไงมันยังไง
คือ เราก็คิดในใจครั้งหนึ่งกูก็เคยเป็นแบบนี้แหละ
อ่า
เราจะไปทีมทอล์กเลยเหรอ
และแล้ววันเวลามันก็ผ่านไป
แต่เรียนรู้อะไรจากน้อง
โอมคือความความคือรุ่นใหม่คือคือ
เพราะว่าน้องเรียนรู้
energy แบบว่าคือคือ positive มากแล้วก็แล้วผมอาจจะโชคดีมั้งครับเพราะพอได้เข้ากับเอิร์ธกับมิกแล้วคือความเป็นธรรมชาติเขาเขามีสูงอยู่แล้ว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 พอยิ่งเขาสนุกกับการเข้าซีนปุ๊บเขาเขาเขาสามารถปล่อยออกมาได้ด้วยความที่พื้นฐานที่เขามีความรักในศิลปะการแสดงผมผมดูแล้วรู้เลยว่าสองคนนี้คือ
เฮ้ย
มีความรักในการแสดงแล้วก็อยากที่จะไปอีกไปอีกอะไรเงี้ยซึ่งพอเราได้เข้ากับแบบเนี้ยมันก็เป็นมันก็เป็นหน้าที่แล้วมันก็เป็นความรู้สึกของเราที่วันหนึ่งเราครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเขาแล้วเราผมได้เข้ากับพี่นกสินใจได้เข้ากับพี่จอนนี่ได้เข้ากับพี่ออฟอะไรเงี้ยแล้วทุกคนเขาก็ส่งให้เราทำให้เราได้เรียนรู้อะไรไปแล้วเราได้ได้เรียนจากเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาได้ให้อะไรเราไปบ้างอะไรเงี้ยวันนี้มันอาจจะถึงจุดของผมบ้างที่ถ้าเกิดผมมีอะไรที่ช่วยน้องได้หรือพาน้องไปเราก็เรียกว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ไปด้วยกัน
ขอบคุณครับ อืม
โอ้ขอบคุณมาก
โอ้ย
ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
มีอะไร
ครับ
ผมครับครับ
บอกพี่เขาก่อนไหมคะ
ผมจะลอยแล้วครับเนี่ย
ครับ
<laughs> แต่ว่าขอบคุณจริงๆครับ
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับครับผมฝาก
ขอบคุณนะครับ
อ่ะฝากฝากซีรีส์
ฝากด้วยฝากทัวร์ไว้เหมือนกัน
อ่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยฮะ
ครับ ครับ
ครับ
เราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับผม
ฮะมาเลย เลยครับ
ครับผมก็ พวกเรานะฮะทีมนักแสดงแล้วก็ทีมทีมงานนะครับผมก็ ฝากเรื่อง Ossan's Love ด้วยนะครับผมบอกเลยทุกคนต้องชอบแน่นอนครับเพราะว่าพี่คริสพูดมาขนาดนี้เออมีพูดมาขนาดนี้ทุกคนต้องรอดูแล้วนะครับฝากด้วยนะฮะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ